สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมบอยจากร้านสตาร์บิ๊กไลท์นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็มี สินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะครับ จะเป็นไฟ ริบบิ้น ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ซึ่งตัวนี้นะครับมีระบบนะครับ ระบบวิ่งของแสงนะครับ ตัวความกว้างของแสงจากมุมซ้ายสุดนะครับ ถึงขวาสุดก็คือความยาวของตัวไฟนะครับ ความมุมกว้างของมันนะครับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับ ก็คือ เป็นวงรอบออกไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ส่วนตัวฐานนะครับ ก็จะยาวลงมา อ่าประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ซึ่งจะขึ้นไปลักษณะคล้ายๆกับการจำลองของพลุนะครับ เหมือนพลุกระจายแสงนะครับ แล้วก็จะมีแสงระยิบระยับ ฟังก์ชันของเขานะครับ จะมีเยอะมากนะครับ ฟังก์ชันของเขามีประมาณ เจ็ดสิบ กว่าโปรแกรมเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูครับว่าฟังก์ชันของมันเนี่ยสามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับ ตัวเจ้าตัวมันนะครับ ก็ใช้ระบบผ่าน power bank แบบนี้นะครับ เสียบไฟผ่าน ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เลี้ยงมาที่ไฟกล่องตัวนี้นะครับ กล่องตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ปรับ step ในการปรับโปรแกรมต่างๆนะครับ เป็นการกดปุ่มกดปุ่มก็จะเปลี่ยนโปรแกรมเรื่อยๆ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เพื่อโหลดแอปพลิเคชันนี่ครับ โหลดแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับอ่าเราสามารถ control ปรับสีต่างๆ ปรับโปรแกรมต่างๆ ผ่านตัวโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iPhone ได้เลยนะ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code เสร็จปุ๊บ เราจะได้โปรแกรมมาแบบนี้นะครับ การเชื่อมต่อนะครับก็คือเปิดสัญญาณบลูทูธนะครับ แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลูกเข้าลูกฟันเฟืองกดเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกขึ้น แล้วก็เขย่าหนึ่งทีนะครับ แล้วโทรศัพท์จะมีการสั่น พอมีการสั่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถ connect ผ่านตัวระบบไฟได้เลย โอเค เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ว่าเรา control ได้มันมันไหมอ่า ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโหมดนี้นะครับ อยากได้สีแดงนะครับเปิดผมติ๊กไปเลยนะครับ ตัวสีนะครับ นี่ครับ มีมากมาย หลายล้านสีนะครับ จะเอาสีโทนเข้มโทนอ่อนนะครับ สามารถ control ผ่านตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ หรือจะเป็นโปรแกรมต่างๆนะครับ เป็นโปรแกรมอ่าผมลองติ๊กมาที่เมนูที่สองนะครับ เมนูที่สองจะเป็นโปรแกรมแบบอ่ามีฟังก์ชันที่เป็นคำสั่งวิ่งนะครับ สังเกตที่ไฟนะครับตัวและโปรแกรมที่ผมเปลี่ยนนะครับ อ่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเห็นไหมครับ มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ฟังก์ชันของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูครับนี่ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด รายการนะครับ แล้วก็จะเป็นคำสั่งแยกย่อยออกมาด้านบนนะครับ ด้านบนอ่าสังเกตดูติ๊กขึ้นมานะครับ จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาก็คือการเลือกเมนูในโหมดของต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับ เลื่อนเปลี่ยนสีอ่าเปลี่ยนแสงระบบแสงนะครับอ่าหรือจะเป็นฟังก์ชันตามเสียงเพลงนะครับ ตามเสียงเพลงก็ได้นะครับลองเปิดเพลงดู อ่า ครับ ก็จะมีการเปลี่ยนสีตามจังหวะของเพลงนะครับ จะเป็นเพลงต่างๆนะครับ เลื่อนได้หมดเลยเพลงช้าเพลงเร็วมันก็จะ จับนะครับ อ่า ไฟก็จะเปลี่ยนตามจังหวะเสียงเพลงนะครับ หรือจะเป็นทางด้านไมค์ระบบไมค์นะครับอลองดู ด้านบนนะครับสังเกตที่ไฟเดี๋ยวผมจะลองติ๊กไปคำสั่งของ ตัวด้านบน ตัวนี้ติ๊กถูก อ่าฟังก์ชันมาแล้วนะครับ ฮัลโหลเช็คทดสอบอาจจะก็เสียงไม่พอนะครับเร่งขึ้นไปสังเกตจะมีรูป control ไมค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้เป็นแบบนี้ เป็นแบบไฟวิ่งนะครับ เช็ค อ่า สังเกตที่ไฟนะครับ เช็ค เช็คเช็ค อ่าขึ้นตามจังหวะเสียงเพลงเสียงพูดเสียงไมค์ได้นะครับสามารถปรับเสียงลดแสงเอ้ยปรับเสียงลดเสียงได้นะครับตัวไฟตัวนี้ครับสามารถนำไป ดี ไอ วาย นะครับทำต่างๆนะครับทำโปรเจกต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟวิ่งไฟหมุน หรือจะไปติดกำแพงนะครับก็สามารถเอาไป ดี ไอ วาย ทำได้นะครับฟังก์ชันสวยงามมากนะครับหรือถ้าท่านใดไม่สะดวกที่จะ control ผ่านมือถือตัวกล่องของเขานะครับก็สามารถเปิดโปรแกรมต่างๆที่มันมีทั้งหมดได้นะครับในการแค่กดปุ่มกดปุ่มเพียงแค่นั้นใช้ระบบไฟ ห้า โวลต์นะครับ control ผ่านระบบ โทรศัพท์มือถือผ่านระบบบลูทูธนะครับเราจำค่าในกรณีที่ เราเปิดฟังก์ชันไว้ไหนนะครับสุดท้ายพอเราเสียบไฟใหม่นะครับมันจะจำค่าเดิมค่าที่เราเล่นไว้ครั้งสุดท้ายนะครับเราไม่ต้องไปเสียเวลาตั้งมันบ่อยๆอ่าฟังก์ชันสวยๆแบบนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้นราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้นนะครับตัวไฟจะแยกออกมาทั้งหมดนะครับกิ่งกิ่งใหญ่ก็คือกิ่งเหมือนก้านก้านแรกนะครับแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทั้งหมดสิบก้านแล้วก็ตัวกิ่งรวมเป็นสิบเอ็ดก้านนะครับเป็นกิ่งแรกขึ้นไปอ่าฟังก์ชันจะมีมากมายหลายอย่างนะครับให้ลองเล่นดูถ้าตอนกลางคืนอาจจะสวยกว่านี้อีกด้วยนะครับตอนนี้แสงมันค่อนข้างจะเยอะผมก็พยายามจะ ทำให้แสงมันน้อยที่สุดแต่มันก็ได้ประมาณนี้นะครับโอเคแต่ถ้าตอนกลางคืนจะสว่างมากและสวยมากนะเพราะหลอดเขาจะค่อนข้างจะสว่างโอเคนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสอบถามได้กับผมจากบอยร้านสตาร์บิ๊กไลท์ครับสวัสดีครับ